มันเป็นเรื่องที่ยาก ที่จะให้ปล่อยวางกับชีวิต หลายสิ่งสำคัญกับชีวิต หลายอย่างก็ทอดทิ้งมันไม่ได้ หลายเรื่องที่ต้องจัดการแก้ไข ไม่มีสิ่งไหนที่จะวางเฉยกับมันได้ ก็เข้าใจอยู่นะ ว่าชีวิตมันต้องปล่อยวางบ้าง กับบางอย่าง บางเรื่อง บางสิ่ง บางคน ถ้าแบกทั้งหมดไว้ ชีวิตคงรับไม่ไหวอย่างแน่นอน ค่อยๆคิด ค่อยๆเลือก ค่อยๆจัดการแก้ไข จัดลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง เรื่องไหนก่อน เรื่องไหนหลัง มันสำคัญไม่เท่ากัน รู้ว่าทุกเรื่องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่จะมีบางเรื่องที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น ก็ปล่อย ก็วาง ก็เทมันทิ้งไปบ้าง นั่งนิ่งๆ เงียบๆ อยู่คนเดียวในที่ที่รู้สึกสบายใจ แหงนมองท้องฟ้า ให้กายได้สัมผัสสายลม ถึงแม้ความคิดอาจรู้สึกสับสน ถึงแม้ความกังวลจะยังไม่เบาบางลง แต่บรรยากาศรอบกายจะทำให้รู้สึกดีขึ้น หยุดใช้ความคิดสักพัก ให้สายตาได้ชื่นชมธรรมชาติ ให้จมูกได้สูดกลิ่นอายของสายลม ให้หูได้รับฟังเสียงบรรยากาศโดยรอบ การได้ผ่อนคลาย ทั้งความคิดและความรู้สึก ปล่อยให้ธรรมชาติได้เยียวยาหัวใจ เป็นวิธีที่ดีในการชาร์จพลังให้กับชีวิต เมื่อใดที่ชีวิตกลับมามีพลังได้อีกครั้ง เมื่อนั้นทุกปัญหาก็จะได้รับการแก้ไข อย่ารีบร้อนกับบางเรื่อง บางอย่าง บางคน มันต้องใช้เวลาทุกอย่างจะคลี่คลาย และสิ้นสุดลงเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ระหว่างรอก็ดูแลใจตัวเองให้ดี ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่า การที่เรารู้สึกดีอีกแล้ว